โอ เอ็ม จี
สวัสดีครับ
โอ เอ็ม จี
ครับผม
น้องร้องเพลงดีมากๆอ่ะ คือพี่แบบเราจะฟังน้องร้องเพลงแล้วคือพี่ไม่กล้าร้องเพลงอีกแล้วนะตอนนี้นะ
ไม่
ไม่
ร้องดีมาก
พี่อารมณ์เพราะมากครับ
น้องเมื่อกี้คือเราได้มีโอกาสได้ฟังน้องตอนที่น้องได้วอร์มเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โหความสามารถน้องสุดยอดเลยอ่ะ เอาจริงเมื่อกี้น้องวอร์มเสียงแบบเสียงสูงๆอ่ะเนี่ยพี่แบบโอ้ยพี่ยังไม่กล้าร้องตามเลยอ่ะจะถึงไหมเนี่ยเนาะร้องดีไหมอ่ะ ดีไหมอ่ะ โอ้ยน่ารักจริงด้วยอ่ะบ้านส้มๆอ่ะเหรอเออ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับอยากให้สองคนทักทายหน่อย เอฟ ซีที่มารอเราตั้งแต่เช้าเลยนะหลายคนตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอเลยมี
ครับ
เอฟ ซี จากต่างชาติมาด้วยนะครับทักทายก่อนดีกว่า
ครับ ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนครับเฟิร์สครับแล้วก็ข้าวตังนะครับ เพื่อเพื่อพ่อแม่คนไหนเดินผ่านไปผ่านมาจะได้รู้จักไง
เอ๊ะ อ่า
ครับก็
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเฟิร์สครับแล้วนี่ก็ข้าวตังครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับมารอแต่เช้าเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ข้างหลังก็บอกเหมือนกันว่ามารอตั้งแต่แบบสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เช้ามาก
ใช่ครับใช่ใช่ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสิบโมงที่ว่านี่คือพี่เข้ามาสิบโมงไงถ้าเกิดพี่เข้ามาตีห้าก็ได้เจอบางคนยืนรออยู่หน้าห้าง
ตีห้าด้วยเหรอครับ ครับผม
สิบโมงมีใครมาก่อนสิบโมงไหมดูมือหน่อย อุ๊ย
ว้า
สุดยอดอ่ะ
ว
ไม่เป็นไรครับจะมากี่โมงไม่เป็นไรครับยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราในวันนี้ครับ
ครับ
จริงๆน้องมากี่โมงเราก็รักเหมือนกันทุกคนเลย
ครับผม
นะฮะเป็นความรู้สึกตื้นตันกันนะวันนี้ Grand Opening นะฮะกับยาสีฟัน ไอวิส นั่นเองนะครับเอ้าทักทายกันไปแล้วนะฮะอยากรู้ถึงความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงานการเปิดตัวของยาสีฟัน ไอวิส เป็นยังไงบ้างเฟิร์สครับ
หอมครับ
ฮะ
หมายถึงว่าใช้ ไอวิส แล้วปากของเราจะหอม
อ๋อ
ตื่นเต้นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ
จริงเหรอ
ครับใช่ละเมอเลยครับเอาเลยไหมคิดว่าตื่น
รอคอยรอคอย
ตื่นเต้นมากได้มาร้องเพลงกับ แบรนด์ระดับตำนานแบบนี้ครับ
อ่
ใช่
ใช่ครับตื่นเต้นมากก็ดีใจมากๆครับที่ที่ที่
าเนาะ
ไอวิศ ให้พวกเราสองคนมาเป็น guest ในวันนี้ครับ
ครับ
จริงๆครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะว่าทำไมแบรนด์นี้ถึงได้เป็นแบรนด์ระดับตำนาน
ใช่
ครับผม
คุณภาพเขายอดเยี่ยมเขาเจ๋งยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะทราบไปพร้อมๆกัน